คุณรู้หรือไม่ คาเฟ่ที่ดีเพิ่มยอดขายได้ถึง 30% และคาเฟ่ที่ดีนั้นต้องทำยังไง มีรายละเอียดอะไร รวมถึงปัญหาที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักจะเจอ เมื่อเปิดคาเฟ่แล้วยอดขายไม่ดี มีอะไรบ้าง คลิปนี้เราจะมีคำตอบให้คุณครับ
THAIMAWEE Insight
เริ่มจากปัญหากันก่อนเลยนะครับ เปิดคาเฟ่มาแล้วยอดขายไม่ดีเลย ปัญหาส่วนใหญ่เกิดมาจากอะไร ข้อแรกครับทำเลไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ก่อนคุณจะเปิดร้านกาแฟ คุณจะต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายก่อนใช่ไหมครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณนั้นน่ะเป็นกลุ่มไหน ถ้าเป็นกลุ่มคนทำงาน คุณก็ต้องไปเปิดใกล้ๆกับสถานที่ทำงานใช่ไหมครับ ใกล้ออฟฟิศใกล้สถานที่ทำงานต่างๆ การกำหนดราคาลงไปว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณนั้นสามารถบริโภคกาแฟที่คุณขายได้ในราคาที่เท่าไหร่ คุณก็กำหนดลงไป นี่คือการเลือกทำเลให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย หรือถ้ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นกลุ่มนักเดินทาง คนที่นิยมชมชอบ เดินทางไปเที่ยวตามต่างจังหวัด คุณก็ควรจะไปตั้งคาเฟ่คุณอยู่แถวทางที่จะเข้าเมือง หรือทางที่จะเข้าแหล่งท่องเที่ยว หรือทางที่จะออกเดินทางสู่ต่างจังหวัดที่มีทางสัญจรอยู่แค่ทางเดียว แล้วคุณก็ตกแต่งคาเฟ่ของคุณให้สวยให้โดดเด่นเลยครับ แบบนี้คาเฟ่ของคุณขายดีแน่นอน เพราะฉะนั้นปัญหาข้อแรกคือทำเลไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย คุณควรจะไปวิเคราะห์ก่อนนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณนั้นน่ะเป็นใคร และคุณก็เลือกทำเลให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ 2. บรรยากาศด้านหน้าคาเฟ่ไม่โดดเด่นไม่น่าสนใจ คุณลองนึกภาพดูครับ สมมติว่าคุณเป็นผู้บริโภคเนาะ คุณกำลังขับรถอยู่ แล้วสายตาคุณก็ไปชำเลืองเห็นร้านคาเฟ่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ แล้วร้านคาเฟ่นั้นน่ะมีการตกแต่งที่จืดๆชืดๆธรรมดาไม่ดึงดูดเลย แบบนี้คุณอยากเลี้ยวรถเข้าไปไหม ผมว่าคำตอบคือไม่น่าจะเลี้ยวเข้าไป เพราะจะเข้าไปชิมกาแฟกับบรรยากาศอะไร ไม่เห็นมันน่าสนใจน่าเข้าตรงไหนเลย แล้วถ้าคุณขับรถต่อไป เจออีกคาเฟ่หนึ่งทางฝั่งซ้ายโอ้ตกแต่งด้วยต้นไม้ แสงไฟป้ายคาเฟ่ที่โดดเด่นจังเลย ตกแต่งสวยอย่างสวยงาม ตัวอาคารคาเฟ่ตกแต่งในสไตล์นอร์ดิกหรือสไตล์ loft ก็แล้วแต่ แต่มีการตกแต่งที่น่าสนใจ น่าเข้าไปถ่ายรูปจังเลยอย่างเงี้ยคุณอยากที่จะเข้าไปชิมกาแฟแล้วลองหาตำแหน่งถ่ายรูปเก๋ๆสักรูปหนึ่งไหม ผมเชื่อว่าการตัดสินใจแว็บแรกของคุณก็อาจจะมีคำว่าเอ๊ะลองดูดีกว่าลองเลี้ยวเข้าไป นี่ไงครับถึงบอกว่าการตกแต่งบริเวณด้านหน้าเนี่ยครับสำคัญเพราะมันเป็นตัวเรียกแขกเรียกลูกค้าให้เข้ามาในคาเฟ่ของคุณ ถ้าคุณตกแต่งไม่ดีมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาไม่อยากเลี้ยวรถเข้าไปอะครับไม่อยากเข้าไปนั่งทานกาแฟแล้วก็ไม่มีมุมถ่ายรูปอะไรเลย แต่ถ้าคุณตกแต่งอย่างสวยงาม มีต้นไม้ตกแต่งสวนอย่างสวยเลย มีมุมถ่ายรูปดีๆ มีป้ายเชิญชวนโปรโมชั่นต่างๆ ชัดเจนน่าสนใจน่าดึงดูด ตรงนี้ลูกค้าก็อยากจะลองเลี้ยวรถเข้าไปครับ เอ๊ะ ลองเข้าไปหากาแฟทานดูสักแก้วเผื่อจะมีรูปเก๋ๆกลับไป เห็นไหมครับ การเลือกตกแต่งร้านให้น่าสนใจให้โดดเด่น เป็นจุดดึงดูดสายตาแรกเลยครับ ที่ทำให้ลูกค้าเข้ามายังคาเฟ่ของคุณ ตกแต่งไม่ดียอดขายก็ไม่ดีแน่นอนครับ ปัญหาที่ 3 ครับไม่มีกิจกรรมให้กับลูกค้าทำเลย กิจกรรมในที่นี้ผมหมายถึง action การเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆนะครับ การมีจุดเช็คอินเยอะๆ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่มีให้กับลูกค้าทำ การที่ลูกค้าได้เดินไปยังสะพานไม้ไผ่เพื่อไปถ่ายรูปเก๋ๆยังจุดต่างๆ ที่คุณได้สร้างไว้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มี action ให้กับลูกค้าได้ทำได้มีการถ่ายรูปสวยๆ มีบรรยากาศดีๆ ให้เขาได้ทำนี่ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ควรมี คุณสังเกตไหมครับ หลังๆมาคาเฟ่มักจะมีกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นคาเฟ่ทุ่งนาก็จะมีสะพานไม้ไผ่ทางเชื่อมไปยังจุดถ่ายรูปสวยๆต่างๆ หรือคาเฟ่ที่สร้างอยู่บนหุบเขาหรือสถานที่ที่มีบรรยากาศดีๆ ก็มักจะมีแกะใช่ไหมครับ ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม มีดอกไม้ มีสวนดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นตามสวนผึ้งนะครับ หรือตามเชียงใหม่ หรือตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับ หลังๆคาเฟ่เหล่านี้จะมีกิจกรรมให้ทำแทบทั้งสิ้นเลย ถ้าคาเฟ่ของคุณเป็นหนึ่งที่ไม่มีกิจกรรมให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมเลย มีแค่เข้าไปนั่งทานกาแฟ แต่ก็ไม่มีมุมถ่ายรูปอะไรเลย บรรยากาศก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ถ้าของคุณเป็นคาเฟ่ลักษณะแบบนี้คุณควรที่จะปรับใหม่นะครับ ปรับแผน ปรับกลยุทธ์ให้มันทันกับยุคสมัยปัจจุบัน ปรับเมนูโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆ renovate ใหม่ ผมเชื่อว่าคาเฟ่ของคุณจะมียอดขายที่เติบโตขึ้นแน่นอนครับ 4. สินค้าและบริการครับ สินค้าหมายถึงกาแฟเครื่องดื่ม อาหารต่างๆของคุณ ถ้าคุณไม่มีการควบคุมคุณภาพ รสชาติอาหารหรือกาแฟของคุณไม่มีมาตรฐานว่ารสชาติต้องแบบนี้ตามที่คุณกำหนดไว้ คุณไม่มีการอบรมพนักงานว่าต้องใช้การตวงแบบไหนอย่างไรทำยังไง ถ้าคุณควบคุมคุณภาพไม่ได้ ลูกค้าก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมมันไม่เหมือนกับคราวที่แล้วที่เขาเข้ามา งั้นเราลองไปร้านอื่นดูดีกว่า นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ การบริการก็เช่นกันฮะถ้าพนักงานของคุณไม่มีการเชียร์ลูกค้าเลยว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดสมมุติซื้อสินค้าตัวนี้เราจะได้ตัวนี้พ่วงด้วย หรือการบริการไม่ประทับใจ หน้าบูดหน้าบึ้ง บริการช้า สิ่งต่างๆ เหล่านี้นอกจากกิจกรรมที่ต้องมีในข้อที่แล้วแล้วนะครับ การบริการของพนักงานก็สำคัญ นี่ควรจะเป็นส่วนหนึ่งเลยฮะในการบริหารคาเฟ่ให้ประสบความสำเร็จ ผมว่าคุณลองเอาข้อนี้ไปพิจารณาดูนะครับ 5. โปรโมชั่นและการตลาดคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคโซเชียล เป็นยุคที่ต้องทำการตลาดอย่างแข็งแรงแข่งขันแข่งกัน ถ้าคุณไม่มีการจัดโปรโมชั่น คุณลองสังเกตไหมครับว่าคาเฟ่ส่วนใหญ่ที่เขามีกิจกรรมต่างๆครับเช่นเชียงรายก็ได้ หรือที่สวนผึ้งก็ได้ ที่เขามีแกะ เขาจะมีการให้กาแฟฟรีฮะคือเสียค่าเข้าไปดูแกะ เมื่อคุณได้ตั๋วมา คุณสามารถเอาตั๋วไปแลกกับกาแฟหรือเครื่องดื่มได้1แก้ว นี่ก็เป็นโปรโมชั่นที่เขาคิดไว้ ผมถึงบอกว่าโปรโมชั่นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในยุคสมัยนี้นะครับ คุณควรจะคิดโปรโมชั่นของคุณว่า คุณจะทำยังไงให้ คาเฟ่ของคุณนอกจากมีกิจกรรมแล้วต้องมีโปรโมชั่นที่ดึงดูดลูกค้าได้ด้วย เมื่อคุณคิดโปรโมชั่นได้ดีแล้วคุณอย่าลืมโปรโมทนะครับ เดี๋ยวนี้มีช่องทางเยอะแยะเลยฮะ ทั้งลง YouTube หรือลง Facebook คุณเอาโปรโมชั่นที่คุณคิดนะครับ อัดทำการตลาดจะยิง ad หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณสะดวก เพื่อให้โปรโมชั่นและคาเฟ่ของคุณเป็นที่น่าจดจำเมื่อคาเฟ่ของคุณเป็นที่น่าจดจำแก่ลูกค้าแล้วถ้าเขาผ่านไปเขาจะไปลอง และผมเชื่อว่าโปรโมชั่นและการตลาดเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญในยุคนี้ ถ้าคุณไม่อยากตกเทรนด์คุณต้องศึกษาว่าปัจจุบันเนี่ยครับเทรนด์อะไรกำลังมา การทำคาเฟ่มีเทรนด์อะไร ถ้าสมมติว่าเป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมทุ่งนา คุณก็อาจจะมีทางเดินไม้ไผ่เชื่อมไปยังจุดถ่ายรูป ถ้าคุณมีคาเฟ่อยู่ริมหน้าผาหรือริมหุบเขา คุณก็ต้องมีบ้านเบื้องหลัง ฉากหลังคาเฟ่ของคุณเป็นภูเขาสูง มีมุมถ่ายรูปดีๆ เก๋ๆ สวยๆ หรือถ้าคาเฟ่ของคุณอยู่ในหุบเขาอยู่แถวม่อนแจ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็ต้องขายด้วยดอกไม้ คาเฟ่ที่มีการตกแต่งดอกไม้อย่างสวยงามเลย น่าเข้าไปถ่ายรูปสัก 10-20 ใบ เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่คุณต้องศึกษานะครับว่าคาเฟ่ของคุณอะอยู่ในทำเลไหนจะทำกิจกรรมอะไร เมื่อคุณรู้กิจกรรมของคาเฟ่คุณแล้ว คุณก็ไปจัดทำโปรโมชั่น แล้วก็เอาโปรโมชั่นนั้นนะครับไปส่งเสริมทางการตลาดไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือช่องทางอื่นๆ ถ้าคุณทำได้แบบนี้โปรโมทดีๆ คิดโปรโมชั่นเก่งๆ ตกแต่งคาเฟ่ทำกิจกรรมได้อย่างดี ผมเชื่อว่ายอดขายดีขึ้นแน่นอนครับ ผมการันตี จากปัญหาและแนวทางการแก้ไขที่ผมได้กล่าวมา มันพอจะสรุปคร่าวๆได้ดังนี้ครับว่านอกจากทำเลแล้ว โปรโมชั่นการส่งเสริมการขายแล้ว การโฆษณาต่างๆ ยังมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่คุณปฏิเสธไม่ได้เลย นั่นก็คือการตกแต่งครับ เห็นไหมฮะ คาเฟ่ที่ดีต้องมีการตกแต่งที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นสไตล์นอร์ดิกที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ สไตล์ loft หรือสไตล์อื่นๆ คุณต้องศึกษานะครับว่าคาเฟ่ที่คุณจะเปิดนั้นน่ะอยู่แถวไหน ตั้งอยู่ในทำเลอะไร ควรจะตกแต่งในสไตล์ไหน เห็นไหมฮะ มันก็ไม่พ้นจากการตกแต่งกับสไตล์อยู่ดี เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการตกแต่งคาเฟ่นั้นน่ะสำคัญ ผู้ออกแบบต้องมีความเข้าใจครับว่าจะออกแบบคาเฟ่ตามที่คุณต้องการนั้นน่ะได้อย่างไร ให้โดดเด่นและอยู่ในงบประมาณ การจัดสวนการวาง scape landscape ต่างๆ จะวาง landscape ยังไงครับ จัดมุมต่างๆ ยังไงให้ลูกค้าเกิดการเคลื่อนไหวที่สะดวกที่สุด การวางคาเฟ่ไว้อยู่มุมนี้ลานกิจกรรมอยู่ตรงนี้ลานจอดรถอยู่ตรงนี้ ป้ายดึงดูดลูกค้าอยู่ตรงนี้ ล้วนแต่จะต้องใช้ผู้ออกแบบที่มีประสบการณ์ทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการประสบความสำเร็จของการเปิดคาเฟ่นอกจากทำเล สินค้าและบริการ โปรโมชั่นการตลาดแล้ว การตกแต่งก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณไม่ควรพลาดเลย เพราะฉะนั้นการที่คุณเลือกผู้ออกแบบที่ดีย่อมมีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วครับ สุดท้ายนี้แล้วครับ เมื่อคุณเห็นว่างานออกแบบหรือสไตล์การตกแต่งต่างๆล้วนเกี่ยวกับการออกแบบนั้นมีความสำคัญ คุณควรที่จะเลือกผู้ออกแบบที่มีประสบการณ์ THAIMAWEE ของเราครับ เป็นบริษัทออกแบบและตกแต่งภายในรวมถึงการก่อสร้างครบวงจรในระบบ turnkey ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร ตกแต่งบ้านรีโนเวทต่างๆ เรามีทีมงานพร้อมครับ ตั้งแต่ดีไซเนอร์ผู้ออกแบบสถาปนิกวิศวกรยันถึงช่างก่อสร้าง แล้วเราก็มีสาขาเชียงใหม่และขอนแก่นรวมถึงพัทยาและภาคใต้ที่จะเปิดในอนาคตนี้ด้วย เราพร้อมที่จะให้บริการคุณครับ ด้วยประสบการณ์ที่เรามีในการออกแบบมากกว่า 100 ผลงาน คุณสามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงงานออกแบบ คิดถึง Thaimawee ครับ